ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันกับบริษัทหลักทรัพย์ aira จำกัดมหาชนนะครับ ส่วนรายการ Technical Trading by aira ก็จะมาทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ส่วนของน้องก๊อฟก็จะมีวันอังคาร มีทุกวันใช่ไหม มีทุกวัน นะครับ ก็ มาวิเคราะห์ภาพรวมตลาดนะครับ แล้วก็ ตอบคำถาม Highlight ของรายการเราเลยนะครับตอบคำถามแบบเรียลไทม์ให้กับท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ ซึ่งสามารถส่งคำถามมาได้เลยนะครับ แต่ว่าส่งมาที่ Facebook ของบริษัท aira จำกัดมหาชนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเพจอื่นๆที่เราไปแปะลิงก์ไว้เนี่ย ผมจะมองไม่เห็นนะครับ ก็จะไม่สามารถตอบได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่า เริ่มวิกฤตอีกแล้วนะครับสำหรับหุ้นไทยแล้วก็เศรษฐกิจไทยด้วยนะครับ โดยภาพรวมเนี่ย แตกตื่นตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะครับ ที่บริษัทITD นะครับ บริษัทจดทะเบียนบมจ. ITD ประกาศเลื่อน ก็คือ default นะครับ ก็คือขอเลื่อนจ่ายหุ้นกู้ทั้งหมด 4-5 ซีรีส์นะครับ หมดเลยนะครับ เลื่อนไปอีก 2 ปี นะครับ ซึ่งตรงนี้เราทางเทคนิคเราก็ถือว่ามันเป็น default นะครับ ซึ่ง การเกิด default เนี่ย ทางธนาคารพาณิชย์นะครับ ก็จะต้องทำตามกฎของแบงก์ชาตินะครับ ที่จะต้องตั้งสำรองทั้งหมดเลยที่ปล่อยกู้ให้กับITD นะครับ ซึ่งเท่าที่ดูในเบื้องต้นนะครับ ในงบการเงินเนี่ยมี เงินกู้จากธนาคารพาณิชย์เนี่ยประมาณ 23,000 ล้าน นะครับกันหมดเลยนะครับ6แบงค์ใหญ่ แล้วก็ยังงงๆว่าแบงก์กรุงเทพเนี่ยความรู้สึกช้ามา2วันไม่ลงมาลงแรงวันนี้ มันมี2เหตุผลนะครับ เหตุผลหนึ่งก็คือการตั้งสำรองใน ITD นะครับ เพราะว่าแบงก์กรุงเทพเนี่ยจะ เน้นปล่อยกู้กับบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะครับ High Net Worth นะครับ ซึ่งพอเจอเคสนี้เนี่ยก็เป็นเคสแรกที่ แบงก์กรุงเทพจะต้องตั้งสำรองหนักนะครับ แล้วก็ประเด็นต่อไปก็คือ มันทำให้กระทบถึงหุ้นกู้ตัวอื่นๆที่ต้อง roll over นะครับ คือครบกำหนดแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะมีการออกหุ้นใหม่เมื่อจ่ายหุ้นกู้ ที่จะครบกำหนดนะครับ ก็กระทบกันไปหมดเลยนะครับ ในส่วนของหุ้นกู้ของ True นะครับ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมานี่แย่งกันซื้อนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เขาขายไม่หมด แล้วก็เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหากระทบกันไป แล้วอีกอันหนึ่งก็คือวันนี้ทางนายกก็จะคุยกับแบงก์ชาติว่าจะควบคุมตัว ส่วนต่างดอกเบี้ยยังไงก็คือนิมนะครับว่าของธนาคารพาณิชย์ซึ่งออกมา ค่อนข้างแพงนะครับเพราะดันไปโชว์กำไร สูงสุดตนเป็นประวัติการณ์นะครับในปีที่แล้ว นะครับก็เลยกดดันว่าทางการจะทำยังไงเพราะว่าเมื่อวานออมสินก็ลดดอกเบี้ย MRR แต่ก็ไม่มีผลเท่าไหร่นะ MRR ตัวที่มีผลคือ MLR นะครับเพราะว่า MRR เป็นสินเชื่อรายย่อยนะครับก็ต้องดูมันก็คือ sentiment มันจะลงอ่ะ ก็มาเป็นชุด เรามาดูกราฟกันนะครับ กราฟจะเห็นได้ว่า2อันดับแรกที่โดนขายหนักเลยนะครับก็คือแบงก์กรุงเทพกับ K-Bank ลงหนักมาก แบงก์กรุงเทพ ลงแท่งแดงใหญ่เลยนะครับความรู้สึกช้า2วันยืนให้ขายง่ายๆนะครับวันนี้ขายยากเลยนะครับแล้วประเด็นก็คือลงมาแบบนี้อย่ามีนิวโลหลุด 448.5 นะครับถ้าหลุดนี่ ลูดยาวเลยนะครับ ตัวที่ ไม่เคยนึกว่าปีนี้จะดีสักที ก็ยังเหมือนเดิมก็คือ K-Bank แท่งแดง2แท่งใหญ่เลยนะครับอันนี้ confirm แนวโน้มขาลงอีกครั้งหนึ่ง นะครับงานนี้126ก็เกรงว่าจะเอาไม่อยู่ แล้ว volume แค่ชั่วโมงเดียว10ล้านเยอะกว่าเมื่อวานทั้งวันที่12ล้านด้วยนะครับ งานนี้ เละเป็นโจ๊กอีกแล้วนะครับดัชนี ก็ ชนเราไม่ผ่านด้วยนะครับ ชนแล้วไม่ผ่านตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเลนแนวต้านอีกต่างหาก นะครับวันก่อน ให้คุณชาญชัยเน้น short ไปก็โอเคยินดีด้วยนะครับ ไม่ต้องรีบแล้วนะครับไม่ต้องรีบปิด position ถ้าทางจะยาว แล้วก็ปีนี้จะเป็นปีที่ดีแต่พอมาดูแล้ว ปัญหาหนักอกเลยนะครับก็คือหุ้นกู้ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามีปัญหาแต่ไม่คิดว่าจะระเบิดเร็ว เพราะว่าหุ้นกู้ของ ITD นี่ มันจะครบกำหนดเดือนกุมภารีบออกตัวแรงเลยนะครับตั้งแต่เดือนมกรา เรียบร้อยกลายเป็น ดูไม่จืดอีกรอบหนึ่ง อันนี้จะเริ่มหนักครับ เริ่มหนัก เคยบอกแล้วนะครับว่ารอบนี้เนี่ย พอๆกับต้มยำกุ้งเลยนะครับ พอทุกทีเนี่ยซับไพรม์โควิดเนี่ยมันเกิดจากปัจจัยภายนอกมันจบแล้วมันก็ V-shape กลับ แต่ว่าเหมือนตอนซับไพรม์ตอนต้มยำกุ้งเนี่ยมันเกิดจาก ตัวเราเองตอนนี้เราก็เกิดจากตัวเราเองนะครับปัญหา หนัก นะครับเรามาดูคำถามกันดีกว่านะครับ คุณปัทมนสวัสดีค่ะ คุณสาครสวัสดีครับสวัสดีค่ะอาจารย์ คุณชาญชัยถาม 750แนวต้าน ก็ประมาณ863นะครับ 863.5 แนวรับ ถ้าหลุด860นี่รูดเลยนะครับ แนวรับนั้นไม่รีบอะไม่รีบนะครับ คุณปัทมน AOT เริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับเป็น แท่งแดง3แท่ง คือมันจริงๆมันเป็น reversal pattern แบบหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่า เป็นรูปแบบของการพักตัวพร้อมจะขึ้นต่อแต่ดูแล้วมันกินทั้งแท่งเขียวไปแล้ว ไม่ค่อยดีแล้วนะครับมีอยู่ก็ take profit ก่อน OSP เป็นอีกตัวหนึ่งที่สะท้อนถึง เศรษฐกิจในประเทศนะครับ เพราะเป็นหุ้นที่เป็นอุปโภคบริโภค แนวรับ 20.70 บาท โลเดิมเป็น all time low ด้วยนะครับ ถ้าหลุดไปนี่ดูไม่จืดเหมือนกันอีกตัวหนึ่ง คุณหมิวถาม MTC เก่งนะครับ แนวรับอยู่ 44 แนวต้านอยู่ 46.75 แล้วถ้าเบรก 46.75 ได้นี่ไป 50 เลยนะครับ หมดคำถามแล้วเหรอ วันนี้คำถามน้อยนะครับ ตอนนี้ก็เน้น ขายแบงก์ก่อนนะครับ ลงแบบ มีนัยสำคัญสูงมากมา 3 แบงก์เลยนะครับ แบงก์กรุงเทพ เคแบงก์ไทยพาณิชย์ อยู่ top three เลยนะครับ volume แล้วอย่างนี้ตลาดก็ไปไม่รอด แล้วรัฐบาลแทรกแซงกดดันให้แบงก์ชาติบังคับให้ธนาคารพาณิชย์ลดดอกเบี้ยลงมันก็จะถือว่าเป็นการแทรกแซงซึ่ง ทางนักลงทุนต่างชาติค่อนข้างถือสามากนะครับสำหรับเขาเชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจเสรีนะครับถ้ารัฐบาลแทรกแซงมากๆเนี่ยเขาจะ รู้สึกไม่ดีทันทีอาจจะ ขายหนักหนักขึ้นเลยก็ได้นะครับ คุณปิยวัน ถาม BDMS ก็ไม่มีอะไรนะครับปลอดภัยหุ้น จริงๆมันก็ไซด์เวย์ดาวนะ มันอยู่แนวต้านพอดีนะครับขายได้ขายก่อนไหมครับ แล้วก็ไปรอซื้อข้างล่าง มัน sideway down นะครับแนวรับมันอยู่ 24.50 บาท คุณ TTB คุณสาคร ก็ ต้องขายแล้วแหละทรงนี้ วอลลุ่มมาเยอะมากเลยนะครับแท่งแดงเหมือนกัน คือหลายคนจะไปบอกว่า กังวลเรื่อง นายกคุยกับแบงก์ชาติอะไรเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยที่มันลงกันหนักๆเนี่ยเป็นผลมาจาก ITD นะครับเพราะต้องตั้งสำรองกัน 20,000 กว่าล้านเนี่ย บรรดาแบงก์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยปล่อยกู้กันหมดอยู่แล้วนะครับ คุณหมิวถามลีโอ ยังไม่มีสัญญาณว่าเขา bottom แล้วเลยนะครับยังไม่มี lower low higher high อะไรคือยังไม่มี จุดต่ำสุดที่สูงขึ้นมี new high ไม่มีเลยนะครับยังไม่มีสัญญาณการฟื้นตัวเลย ดูแล้วแบบ เหนื่อยใจนะครับ ก็ ถ้า ถ้านักลงทุนส่วนใหญ่จะไม่กล้าขายหุ้น ลองพิจารณาทำ hedging hedging คือ การชดเชยความเสี่ยงก็คือทำการเปิด short position ถือหุ้นอยู่ แต่เราไม่ขาย เราก็เปิด short position ไป ถ้าหุ้นลง เราก็จะขาดทุนในราคาหุ้น แต่เราก็จะได้กำไรจาก TFEX มาชดเชยความเสียหายของพอร์ต นะครับ ถ้าหุ้นไม่ลงเราก็TFEX มันขึ้นที่เรา short อยู่เราก็ขาดทุน TFEX แต่แล้วเราก็จะได้กำไรจากราคาหุ้นที่มันไม่ลง นะครับ เป็นการ hedging natural hedging ชนิดหนึ่ง ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่า ดับฝันเลยนะครับ ตอนแรกมองว่าดูดี เปลี่ยนไปตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับ ที่เราไลฟ์มา ให้ฟังนะครับ ว่ามันระเบิดเวลามันระเบิดเร็วกว่าที่คิดไว้ นึกว่าจะระเบิดสักกุมภามีนา ดันระเบิดตั้งแต่ต้นอาทิตย์แรกของสัปดาห์เลยนะครับ อาทิตย์ที่2สิ ลงกันเละแล้วนะครับ กลุ่มแบงก์ คุณน้อย สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนตัวจริง โอเค ยังส่งคำถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะรออีกนิดนึง ตอนนี้ถึงจุดที่ต้องบริหารแล้วนะครับ ว่าเราจะลดความเสียหายได้ยังไงสำหรับ ภาวะตลาดแบบนี้ ตอนนี้เริ่มต้มกบกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ อย่าใจเย็นนะครับ อย่าใจเย็นว่าน้ำยังอุ่นๆอยู่ EA เมื่อวานก็ทำไปแล้วนะครับใน paper ไปดูได้ แนวรับก็อยู่ 41.75 ดูแนวรับแนวต้านได้นะครับใน paper นะครับ ปูนใหญ่ โอ้ลงยาวอีกแล้ว แนวรับ 290 กับ 285 นะครับ CRC Central Retail ก็ขายแล้วไปซื้อคืนก็ได้นะครับ short against port นะรับอยู่ 37 หรือไม่ก็ 36 50 ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ต้อง footwork นะครับ ลงซื้อขึ้นขาย โอเค ตอนนี้ วันนี้เจ้าภาพ แบงค์เหมา แบงค์เป็นเจ้าภาพเลยนะครับ ลงกัน 3% นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ TTB ขึ้นมาเป็นอันดับ 4 แล้วนะครับ Most Active ที่ขึ้นมานี่คือแรงขายนะครับ จิราพร CPN อันนี้ก็ลงยาวเหมือนกันนะครับ rebound เฉยๆ อันนี้ก็น่าจะพักตัวเพื่อลงต่อเหมือนกัน แนวรับก็ 64 สลึง แล้วก็อีกที่หนึ่งก็ 62 โอเค แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกทีวัน นี้ก็คงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสวัสดี วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันอีกทีวันศุกร์นะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอให้อยู่รอดปลอดภัย สวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่เช็คให้ชัวร์อย่าเชื่อ